สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูล เราเริ่มต้นกันที่ อาร์เนอ สล็อตเคยส่งสัญญาณชัดเจนถึงเทรนต์ กันดีลย้ายซบเรอัลมาดริด เปิดปมร้าว สล็อตเคยลั่นผมไม่พอใจเทรนต์ทุกนาทีในสนามซ้อม ก่อนปล่อยซบมาดริด สล็อตเคยเตือนแล้ว เปิดคำพูดสุดเดือดถึงเทรนต์ก่อนย้ายซบมาดริด ผมไม่แฮปปี้กับเขา ท่ามกลางวิกฤตศรัทธาของลิเวอร์พูลหลังพ่ายแพ้มา3นัดรวดชื่อของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนอดีตลูกรักของทีมที่ย้ายไปเรอัลมาดริด กลับมาหลอกหลอนแอนฟิลด์ครั้ง แต่ย้อนกลับไปก่อนดีลสถานโลกจะเกิดขึ้น อาร์เนอ สล็อตได้ส่งสัญญาณเตือนที่ชัดเจนที่สุดถึงความไม่พอใจในตัวแข้งรายนี้มาแล้ว วิกฤตหงแดงและเสียงเรียกหาเทรนต์ เมื่อทัพหงแดงนะครับกำลังเมาหมัด คำถามจากเหล่ากูรูอย่างเจมี่ เลนแนป และแกรี่ ลีนิเกอร์ ก็ดังขึ้นมาในทันที ลิเวอร์พูลกำลังคิดถึงเทรนต์ใช่หรือไม่ กระแสนี้ได้ทิ่มแทงแผลสดของทีมอย่างจัง จนกัปตันทีมอย่างเวอร์จิล ฟานไดค์แสดงความไม่พอใจอย่างเห็นได้ชัด เมื่อถูกสื่อจี้ถาม แต่ในขณะที่ทุกคนนะครับกำลังถกเถียงถึงปัจจุบัน น้อยคนที่จะ จำได้ว่าอาร์เนอ สล็อตเองคือคนแรกที่เคยแสดงความผิดหวัง ในตัวอดีตรองกัปตันทีมรายนี้อย่างเปิดเผย ผมไม่พอใจกับเขาอย่างสมบูรณ์ คำพูดที่ ถูกลืมจากสล็อต ย้อนกลับไปในเดือนพฤษภาคมก่อนที่การย้ายตัวจะถูกยืนยัน สล็อตได้ให้สัมภาษณ์ถึงเทนต์อย่างตรงไปตรงมา ชนิดที่ไม่เคยมีใครคาดคิด เขาจะย้ายอยู่แล้วทำไมจะพูดไม่ได้ล่ะ ผมไม่พอใจอย่างสมบูรณ์กับทุกนาทีที่เขาอยู่บนสนามซ้อม ในบางจังหวะผมรู้สึกว่าเขาควรที่จะทำได้มากกว่านี้ นั่นคือสิ่งที่เราคุยกัน สล็อต ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นแต่ยังเผยถึงบทสนทนาที่เขาพยายามเคี่ยวเข็นเทรนต์เป็นครั้งสุดท้าย ผมบอกเขาว่าคุณเป็นกองหลังที่ดีกว่า ที่คนอื่นพูดถึงคุณมาก แต่คุณไม่ได้แสดงมันออกมาตลอดเวลา ผมบอกว่าถ้าคุณตั้งใจ และมีสมาธิ จะไม่มีใครเอาชนะคุณได้ง่ายๆ แต่มันคือการแสดงสิ่งนั้นออกมาในทุกๆเกม นี่คือคำพูดของกุนซือที่เห็นศักยภาพแต่ก็ผิดหวังกับทัศนคติที่ไม่สม่ำเสมอของนักเตะ ตอกย้ำความรู้สึก ชื่อที่ถูกเอ่ยเป็นคนแรก ความหงุดหงิดของสล็อตถูกตอกย้ำอีกครั้ง หลังเกมคอมมูนิตี้ชิลด์เมื่อเดือนสิงหาคม เมื่อเขาพูดถึงการเสียผู้เล่นคนสำคัญ เราเสียผู้เล่นตัวจริงไป4คน บางคนก็ต้องการย้ายออกไป อย่างเช่นเทรนต์ สิ่งที่น่าสนใจคือสล็อตจงใจเอ่ยชื่อเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โน ขึ้นมาก่อนใคร ทั้งที่มีผู้เล่นคนอื่นอย่างหลุยส์ ดิอาซ ก็ต้องการย้ายทีมเช่นกัน นี่คือหลักฐานที่ชี้ว่าการจากไปของเทรนต์ ได้สร้างความร้าวฉานในใจของผู้จัดการทีมมากเป็นพิเศษ ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจเลยที่สล็อตจะรู้สึกเดือดดาลที่สุด เมื่อชื่อของอดีตลูกทีมที่เขาเคยไม่แฮปปี้ ถูกหยิบยกขึ้นมาทับถมทีมในช่วงเวลาที่เลวร้ายเช่นนี้ บทพิสูจน์ที่แท้จริงของสล็อต และลูกทีมชุดปัจจุบัน คือการก้าวข้ามเงาของอดีต และพิสูจน์เห็นว่าลิเวอร์พูลยุคใหม่ไม่จำเป็นต้องมีชื่อของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โน อีกต่อไป ก็ต้องบอกว่าคนมันไม่มีใจนะฮะทำยังไงมันก็ไม่เต็มร้อยนะครับ เพราะช่วงท้ายนั้นนะฮะ กูมันเป็นยางเหรียญพี่น้องขี่ข้านไปเบิดนะครับ ก็ต้องบอกว่าให้มันไปละมันหมดใจนะครับ มันหมดใจตั้งแต่เจอร์เก้นคล็อปได้ลงจากตำแหน่งแล้วนะครับ มายุคของสล็อตนี่ก็ ดีอยู่ช่วงหนึ่งนะฮะ แล้วก็ช่วงท้ายก่อนจะย้ายเนี่ย แทบโดน วิพากษ์วิจารณ์หนักเลยนะฮะ ก็เลิกแล้วต่อกันกลับมาที่แอนฟิลด์ก็ยังคงต้อนรับเหมือนเดิมนะจ๊ะ วิกฤตแบ็กซ้ายหงแดง สล็อตเดิมพันผิดถึงเวลาต้องรับเคอร์เกสขึ้นบัลลังก์ให้ ร็อบโบ วิกฤตฝั่งซ้ายหงแดงนะครับถึงเวลาแล้วที่สล็อต เลือกระหว่างตำนานโรเบอร์สันหรืออนาคตของเคอร์เกส ลิเวอร์พูลกำลังเสียศูนย์หลังพ่ายแพ้มา3เกมรวดในทุกรายการเป็นครั้งแรกในยุค เสียงวิจารณ์เริ่มดังกระหึ่ม และหนึ่งในตำแหน่งที่ถูกจับจ้องมากที่สุดคือ แบ็กซ้าย ที่เกิดการเปลี่ยนถ่ายอำนาจและนี่คือบทวิเคราะห์ที่สล็อตต้องตัดสินใจ จะหวนคืนสู่ความเก๋าเพื่อกู้วิกฤตหรือจะเดิมพันกับอนาคตต่อไป ศึกชิงบัลลังก์ ตำนานปะทะ ขึ้นลูกใหม่ ชื่อของแอนดรู โรเบอร์สัน ถูกจารึกไว้แล้วในฐานะหนึ่งในแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดตลอดกาลของสโมสร แต่การมาถึงของมิลอส เคอร์เกส ทายาทค่าตัว 40 ล้านปอนด์ ก็ทำให้ราชันต้องเสียบัลลังก์อย่างรวดเร็ว จนน่าใจหาย เคอร์เกสในวัย 21 ปี พกดีกรีแบ็กซ้ายยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีก จากฤดูกาลก่อนติดตัวมาด้วย โดยสถิติสุดโหดลงเล่นครบ 38 เกม ซัดไป 2 และอีก 5 แอสซิสต์ พลังงานที่เหลือล้นของเขาคือภาพสะท้อนของร็อบโบในช่วงพีคแต่การที่สล็อตส่งเขาลงเป็นตัวจริงทันที กลับกลายเป็นดาบสองคมที่ทำให้ทีมต้องจ่ายค่าเล่าเรียนราคาแพง ในช่วงที่ ฟอร์มกำลังสั่นคลอน ปริศนาแท็กติก จอมวางบอลหรือจรวดทางเรียบ เมื่อเจาะลึกลงไปในสไตล์การเล่น จะเห็นความแตกต่างที่ชัดเจน ซึ่งเป็นหัวใจของปัญหาในตอนนี้ โรเบอร์สันจอมวางบอลแม้วัยจะล่วงเลย แต่เขาก็ยังเป็น master ในการจ่ายบอลเข้าพื้นที่สุดท้าย ความเข้าใจเกมและการจ่ายบอล แบบวิ่งหุบเข้าในของเขา คือสิ่งที่เข้ากับระบบของสล็อตได้อย่างสมบูรณ์แบบ เห็นได้จากสถิติที่เขาทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจน เคอร์เกตจรวดทางเรียบ สไตล์ของเขาคือนักวิ่งทะลุทะลวง ที่เน้นการพาบอลไปข้างหน้าด้วยตนเองและการวิ่งแบบโอเวอร์แลปริมเส้น ซึ่งอาจจะยังไม่สอดคล้องกับแท็กติก ของสล็อตที่ต้องการให้ฟูลแบ็กเล่นซับซ้อนกว่านั้น บทสรุปถึงเวลาสล็อตที่ต้องเลือก ในยามที่เรือของหงแดงกำลังโคลงเคลง การเลือกใช้บริการของโรเบอร์สันคือทางออกที่ปลอดภัยที่สุดในตอนนี้ เคมีที่คุ้นเคย ระหว่างเขากับเวอร์จิล ฟานไดค์และโคดี้ กักโปคือสิ่งที่สามารถนำเสถียรภาพกลับคืนสู่ทีมได้ทันที แน่นอนว่าการ drop เคอร์เกตไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นการถอย1ก้าวเพื่อเดินหน้า2ก้าวทำให้ดาวรุ่งพรสวรรค์สูงคนนี้ได้เรียนรู้จากข้างสนาม และค่อยๆซึมซับ กับแท็กติกในเกมที่มีความกดดันน้อยกว่า คือการสร้างทายาทที่สมบูรณ์แบบเพื่ออนาคต คำถามสุดท้ายจึงตกอยู่ที่อาร์เนอ สล็อตเขาจะกล้าพอที่จะเดิมพันกับโปรเจกต์ระยะยาวต่อไป หรือจะเลือกความแน่นอนของตำนาน เพื่อหยุดวิกฤตศรัทธาที่กำลังก่อตัวขึ้น ในแอนฟิลด์นะฮะ ช็อกวงการ พาดิวจี้เป้าซาลาคือปัญหาใหญ่ ทำแนวรับหงแดงพัง อาดันพาดิวโจทยับ โมซาลาคือปัญหาใหญ่ ที่ทำแนวรับของหงแดงพังไม่เป็นท่า อาลันพาดิวนะครับอดีตกุนซือชื่อดัง ของพรีเมียร์ลีก ออกมาจุดประเด็นร้อนแรงชี้เป้าไปที่ โมเมดซาลาว่ากำลังกลายเป็นจุดอ่อนที่ร้ายแรงที่ทำให้เกมรับของลิเวอร์พูล กำลังเข้าขั้นวิกฤต หลังเสียประตูเป็นว่าเล่น โดยเสียไปแล้ว 9 ลูกจาก 7 เกม อิสระของซาลาห์คือดาบสองคม ภายใต้แทคติกของอาร์เนอ สล็อตดูเหมือนว่าซาลาห์จะได้รับอิสระในเกมรุกอย่างเต็มที่ โดยได้รับคำสั่งให้ยืนตำแหน่งสูงไม่ต้องลงมาช่วยเกมรับมากนักเพื่อรอโอกาสสวนกลับแต่พาดิวกลับมองว่าอิสระที่มากเกินไปนี้กำลังย้อนกลับมาทำร้ายทีมอย่างแสนสาหัส เรื่องเกมรับของซาลาห์ที่ถูกพูดถึงมาตลอดพาดิวกล่าวอย่างตรงไปตรงมา ผ่านทอสปอร์ตสมัยก่อนที่ทีมชนะรัวๆและเขายิงได้20กว่าลูก มันก็ไม่มีใครว่าอะไรแต่ตอนนี้มันชัดเจนมากว่าเรื่องนี้กำลังกลายเป็นปัญหาใหญ่ ข้อเท็จจริงคือการที่ซาร่าไม่ถอยลงมาช่วยแบ็คขวา กำลังเปิดพื้นที่ว่างมหาศาลให้คู่แข่งโจมตี และทำให้แผงหลังของหงแดงเปราะบางอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน สถิติฟ้องแนวรับรั่วเกินทน คำวิจารณ์ของพาดิวมีน้ำหนักมากขึ้นเมื่อดูจากสถิติ เพราะลิเวอร์พูลเสียประตูในลีกไปแล้วถึง9ลูกจาก7นัด ซึ่งมากกว่าช่วงเวลาเดียวกันของฤดูกาลก่อนถึง7ลูกตัวเลขนี้คือสัญญาณเตือนภัยสีแดงที่บ่งชี้ว่า สมดุลของทีมกำลังพังทลายลงอย่าง น่าเป็นห่วง อนาคตบนม้านั่งสำรอง จุดใหญ่ของสล็อต แม้จะเป็นเรื่องที่แฟนบอล The Kop ไม่อยากจะคิด แต่สถานการณ์นี้กำลังบีบให้ อาร์เนอ สล็อต ต้องตัดสินใจครั้งสำคัญ การที่เขาเคยกล้า drop ซูเปอร์สตาร์วัย 33 ปีรายนี้มาแล้วในเกมกับกาลาตาสลายคือข้อพิสูจน์ว่าไม่มีใครอยู่เหนือทีม หากซาร่ายังไม่สามารถปรับบทบาทของตัวเองเพื่อทีมได้คำถามที่น่าอึดอัดเกี่ยวกับสถานะนักเตะที่ต้องแตะต้องไม่ได้ของเขาจะดังขึ้นเรื่อยๆและมันอาจ กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ตัดสินว่าลิเวอร์พูลจะกลับไปสู่เส้นทางลุ้นแชมป์ได้อีกครั้งหรือจะจมอยู่กับปัญหาเกมรับที่แก้ไม่ตกต่อไป เดือดนอกสนามเสือใต้เปิดฉากแขวะเวียดเลือกสมหงผิดมหันต์ เจอ DFB ตอกกลับหน้าหงาย สงครามน้ำลายเดือดนะครับ บอร์ดไบเยิร์นมิวนิกเปิดฉากแฉะเวียด เลือกซบหงผิดมหันต์ส่วน สหพันธ์ฟุตบอลเยอรมันหรือ DFB สวนกลับสุดแสบเสียน้ำตาให้เขาด้วย สถานการณ์เริ่มตึงเครียดฟลอเรนเวียตเพลย์เมเกอร์ค่าตัว116ล้านปอนด์ของลิเวอร์พูล ตกเป็นเป้าโจมตีจากผู้บริหารระดับสูงของบาเยิร์นมิวนิกอย่างต่อเนื่อง หลังเจ้าตัวปฏิเสธยักษ์ใหญ่แห่งแคว้นบาวาเรียเพื่อย้ายมาแอนฟิลด์ แต่ล่าสุดนะครับบอร์ดบริหารทีมชาติเยอรมนีสุดทนออกโรงสวนกลับชนิดที่ว่าตำนานเสือใต้มีหน้าชา ลูมินิเก้จุดไฟชี้ชัดเวียดคิดผิด ชนเหตุของดราม่าครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ คลาไฮลูมินิเก้ตำนานบอร์ดบริหารของบาเยิร์นออกมาให้สัมภาษณ์กับสปอร์ตเบล ด้วยท่าทีที่เสียดายแต่แฝงไปด้วยการโจมตีการตัดสินใจของเวียด ที่ยังไม่สามารถระเบิดฟอร์มเก่งในพรีเมียร์ลีกได้ ผมต้องยอมรับตรงๆว่ากรณีของฟลอเรนเวียต มันยังสร้างความเจ็บปวดให้เรา ลูมินิเก้กล่าวผมรู้สึกเสียใจแทนเขานะเพราะผมเชื่อสุดใจว่าเขาจะทำได้ดีกว่านี้มากถ้ามาอยู่กับบาเยิร์นแทนที่จะเป็นลิเวอร์พูล DFB ตอบกลับหน้าหงาย คำพูดดังกล่าวไปเข้าหูแอนเดรียส เรกติก ผอ.สมาคมฟุตบอลเยอรมนี หรือ DFB เข้าอย่างจังและเมื่อถูกนักข่าวถามถึงประเด็นนี้ เขาก็ไม่ปล่อยโอกาสให้หลุดลอยพร้อมตอบกลับแบบติดตลกแต่สุดเชื่อดเฉือน ผมเข้าใจดีในฐานะสโมสรนะว่าทำไมคุณถึงต้องพูดถึงนักเตะเยอรมันที่ดีที่สุดคนหนึ่งเวลาที่เขาไม่ได้ย้ายไปอยู่กับคุณ เรกติกกล่าวพร้อมรอยยิ้ม ก่อนจะยิงหมัดเด็ดว่า เราเสียน้ำตาให้เขาด้วยเหมือนกัน อย่างไรก็ตามเขายืนยันอย่างหนักแน่นว่าไม่เคยกังขาในตัวเวียด สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนที่สุดคือฟลอเรียนจะโคตรสำเร็จกับลิเวอร์พูลเรื่องนี้ไม่มีอะไรต้องเถียงด้วยคุณภาพระดับนี้ไม่มีใครหน้าไหนพูดได้อย่างจริงจังหรอกว่าเขาจะไม่รอดเฟอร์เลอร์ชี้เป้าปัญหาอยู่ที่เพื่อนร่วมทีม ก่อนหน้านี้รูดี้เฟอร์เลอร์ผอ.กีฬาอินซิเล็กก็ได้ออกมาปกป้องเวียดพร้อมวิเคราะห์ปัญหาอย่างเฉียบขาดว่าไม่ใช่เพราะความผิดของนักเตะแต่เป็นเพราะเพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลยังเล่นไม่เข้าขาและไม่เข้าใจวิธีการจ่ายบอลให้เขา ความแตกต่างมันชัดเจนมากที่เลเวอร์คูเซ่นทุกคนจะมองหาเวียดเป็นคนแรกเสมอ โฟเลอร์อธิบาย ผมตั้งใจดูเกมลิเวอร์พูลเขาวิ่งเยอะมาก ทำงานหนักสุดๆแต่เขาไม่เคยได้รับการจ่ายบอลในแบบที่เขาคุ้นเคยเลย โฟเลอร์เชื่อว่านี่คือปัญหาที่ต้องใช้เวลาแต่ยืนยันว่าฟลอเรนเวียตมีหัวใจนักสู้และจะผ่านมันไปได้อย่างแน่นอนฟลอเรนเวียตไม่ใช่พวกที่จะมาก้มหน้าก้มตายอมแพ้เขาจะพิสูจน์ตัวเองให้ทุกคนได้เห็นแน่นอน เกิดอะไรขึ้นกับแข้งร้อยล้าน ตอนนั้นเยอรมันดาน่าป้องเวียดชี้เปรี้ยงแข้งหงนั่นแหละปัญหา ค่าตัวมาสัน116ล้านปอนด์แต่ยังไร้สกอร์ไร้แอสซิสต์ในลีกท่ามกลางเสียงวิจารณ์ที่เริ่มหนาหูขึ้นเรื่อยๆ ต่อฟอร์มของฟลอเรนเวียตเพลย์เมเกอร์อัจฉริยะคนใหม่ของลิเวอร์พูล ล่าสุดเหล่าตำนานอินซิเล็กเยอรมันนำมาโดยลูดี้โฟเลอร์ ได้พร้อมใจกันออกมาปกป้องพร้อมชี้ไปที่ปัญหาใหญ่ที่อาจไม่ใช่ตัวนักเตะแต่เป็นเพื่อนร่วมทีมหงแดงเอง วิกฤตฟอร์มฝืดท่ามกลางมรสุมของทีม สถานการณ์กำลังน่าเป็นห่วง หลังลงสนามในพรีเมียร์ลีกไปแล้ว 7 เกมฟลอเรียน เวียร์ตซ์ยังคง ควานหาประตูหรือแอสซิสต์แรกของตัวเองไม่เจอ สำร้ายล่าสุดเขายังถูกดรอปเป็นเพียงแค่ตัวสำรองในเกมบิ๊กแมตช์ที่ทีมบุกพ่ายเชลซี 2-1 ซึ่งนับเป็นการแพ้ 3 เกมรวดติดต่อกัน และทำให้ลิเวอร์พูลต้องเสียตำแหน่งจ่าฝูง ให้กับอาร์เซนอลในช่วงเบรกทีมชาติอย่างเจ็บปวด โฟเลอร์ชี้เป้าเขาไม่ได้รับบอลเหมือนที่เคย ในขณะที่ หลายคนเริ่มตั้งคำถามกับฟอร์มของฟลอเรียน เวียร์ตซ์ ลูดี้ โฟเลอร์ผู้อำนวยการกีฬาของทีมชาติเยอรมนีได้ออกมาวิเคราะห์อย่างเฉียบคม ผ่านรายการ Sky Sport 90 โดยชี้ว่า รากของปัญหาคือเพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลที่ยังไม่เข้าใจวิธีการเล่นของเวียร์ตซ์ ความแตกต่างมันชัดเจนมากตอนที่อยู่เลเวอร์คูเซ่นทุกคนจะมองหาเวียร์ตซ์เป็นคนแรกอยู่เสมอฟลอเรกล่าว แต่ตอนนี้เขาไม่ได้รับบอลในจังหวะ และพื้นที่ที่เขาถนัดเหมือนที่เคยได้รับจากสโมสรเก่าหรือในนามทีมชาติเลยฟลอเรอร์ยืนยันหนักแน่นว่าเวียร์ตซ์ไม่ใช่นักเตะประเภท ดีว่าที่เอาแต่ใจ แต่มีทัศนคติที่ยอดเยี่ยมเกินร้อย ผมรู้จักเขาดีฟลอเรียนไม่ใช่พวกดีว่าที่จะก้มหน้าหงุดหงิดเมื่อเพื่อนไม่ส่งบอลให้ เขาทุ่มเทเต็มที่เสมอสติการวิ่งของเขามันสุดยอดมากเขาคือสมบัติอันล้ำค่า และผมฟันธงเลยว่าเขาจะแจ้งเกิดที่นั่นได้อย่างแน่นอน ตำนานประสานเสียงให้เวลาเขาหน่อย ไม่ใช่แค่โฟลเลอร์นะครับแต่เหล่าตำนานลูกหนังเยอรมันต่างเห็นไปในทิศทางเดียวกัน บาสเตียน ชไวไซเกอร์ ใจเย็นๆการย้ายจากบุนเดสมาพรีเมียร์ลีกมันต้องใช้เวลาปรับตัว ผมมั่นใจว่าในอนาคตเขาจะทำให้ทุกคนมีความสุข โลธาร์ มาติอุสมันเป็นเรื่องธรรมดามากๆกับการย้ายทีมครั้งใหญ่แบบนี้ เขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมเดี๋ยวเขาจะคุ้นเคยกับความกดดันและสไตล์ของลีกได้เอง มิเชล บาลักที่เลเวอร์คูเซ่นเขาได้บอลแทบทุกลมหายใจแต่ที่ลิเวอร์พูลการแข่งขันมันสูงกว่า เขาแค่ต้องการจังหวะของตัวเองให้เจอ ผมไม่เคยกังวลในตัวเด็กคนนี้เลยแม้แต่น้อย ช่วงพักเบรกทีมชาติครั้งนี้นะครับอาจเป็นโอกาสทองที่เวียดจะได้กลับไปชาร์จแบตพลังและเรียกความมั่นใจกลับขึ้นมา ก่อนจะกลับมาจุดประกายเส้นทางค้าแข้งในแอนฟิลด์ให้ลุกเป็นไฟอย่างที่ทุกคนคาดหวังนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 9 ตุลาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ